สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์บ้านจอมบึงนะครับพี่ๆนักท่องเที่ยวทุกคน ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อว่าเบียร์เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ โดยที่ผมเนี่ยจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับศูนย์วิทยาศาสตร์บ้านจอมบึง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักพวกเรากันมากขึ้นนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของวิดีโอกันเนี่ย ผมจะมา preview หรือจะ spoil เนื้อหาคอนเทนต์ในอนาคต เพื่อที่คนจะได้รู้กันนั่นเอง โดยเนื้อหาหลักๆก็มีอยู่สามตัว หนึ่ง ประวัติความเป็นมาที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ ส่วนอีกสองคอนเทนต์สองข้อที่เหลือเนี่ยทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาสมควรแล้ว เราไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เราก็อยู่กับบุคคลที่คอยดูแลและบริหารสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับ พี่ครับช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักพี่หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายสุขสวัสดิ์นามสกุลสูงนาถนะครับ ชื่อเล่นชื่อป๋องนะครับ ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงแห่งนี้ แล้วก็สวนพฤกษศาสตร์เขาทับช้าง หกสิบ พรรษามหาราชินีด้วยครับ
ครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ป๋องครับช่วยบอกข้อมูลที่ทุกคนอยากรู้สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ
โดยคำถามแรกก็คือประวัติความเป็นมาของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับพี่
ครับ ครับ ต้องย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้จัดสร้างนะครับสวนพฤกษศาสตร์วรรณคดีนะครับ ทั้งหมด สี่ ภาค สวนพฤกษศาสตร์วรรณคดี ภาคกลางก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ใน วโรกาสที่เฉลิมฉลองนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีพระชนมายุ ห้ารอบหรือ หกสิบ พรรษา แล้วก็พิธีราชมังคลาภิเษกนะครับ โดยได้จัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์นะครับวรรณคดีภาคกลางนะครับ โดยได้มีการ ปลูกต้นไม้นะครับในวรรณคดีนะครับ รวมทั้งหมด สิบ เรื่องนะครับ แล้วก็จัดสร้างแล้วเสร็จนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ พระนามในขณะนั้นนะครับ เสด็จมาเป็นองค์
กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทางเรานั้นได้เอ่ยพระนามของพระองค์ผิดไปนะครับ ทางเราเคยแก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับ เมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ พระองค์นั้นมีพระนามว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับผม ขอบคุณครับ
ประธานเปิด สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับ ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ
ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงแห่งนี้นะครับ ทุกคนครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมขอรบกวนให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงานสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงด้วยนะครับ เพื่อสร้างกำลังใจให้กับพวกเราในการผลิตคอนเทนต์ต่างๆในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ ตัวผมแล้วก็ทีมงานศูนย์พฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงเนี่ยขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลามารับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย